วิญญาณ โดยกำเนิด สืบทอดชื่อ สืบทอดชื่อ
อ๋อ ที่นี่คือ ดาวเหรอ สวยจังเลย
ดูอันเลี่ยมที่ตกผลึกกำลังเปล่งประกายร่ำร้องไปพร้อมกับวิญญาณของเธอน่ะ
คุณซึบาสะ
ไข้ลดลงแล้วสินะ
ฉันจะ ได้สืบทอดชื่อเหรอคะ
主なき今風が吹き雲間にはほら光が差す。迷い人は耳をそば立てて自分の道進むための力にする。心折れそうな長い坂の前、未来があるなら背を向けられない。友よ覚えているかい、あの日誓い合ったこの場所、季節の花が咲く。主なきその声聞こえるよ、太陽がほら少しずつ辺りのその闇を剥がしてくれるだろう。主なきさあこの時に僕たちはそう歩き出そう。誰もみんな弱い生き物さ、愛の気配探しながら先へ進む。
ตอนที่ยี่สิบ
ฉันเองก็จะเปล่งประกายค่ะ ฉันโมโตมิยะนางิสะจะส่องแสงเปล่งประกายไม่แพ้คุณยูโกะกับจิเอริ ฉันอยากจะเป็น center โนวาค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเจ้านางิประกาศเป็นคู่แข่งบนเวทีแล้ว
พูดได้ยอดเลยนี่นางงิสะ
อืมตกใจหมดเลย
เฮ้ยตอนนั้นฉันลืมตัวนะ
โอ้จะบอกว่าไม่ได้เอาจริงอย่างนั้นเหรอ
เฮ้เอาจริงสิคะ ฉันจริงจังนะ
อืม มีอะไรเหรอคะคุณคานาตะ โซนาตะก็ไม่ร่าเริงด้วย
อ๋อ ก็คิดว่า มิโมริคงจะไม่เป็นอะไรนะ
เออ หลังจากนั้นก็พาไปโรงพยาบาลเลยนี่เนอะ
มิโมริ ยังทรมานอยู่หรือเปล่านะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะโซนาตี้เขาต้องหายแน่ๆค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม มีการติดต่อมาจากฝ่ายบริหารนะการแสดงครั้งถัดไปจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะ
นี่มัน setlist ไม่เหมือนเดิมเลยนี่นะ
แถมการแสดงหลักก็ไม่ใช่ member ของเซมบัสึแต่เป็น member ของผู้สืบทอดชื่อ
การแสดงที่ theater ครั้งต่อไปกำหนดแล้วละว่าจะเป็นรอบพิเศษ การแสดงรับสืบทอดชื่อของคิชิดะมิโมริมิโมริ Revolution ยังไงล่ะ
ประกาศสืบทอดชื่อ ของมิโมริเหรอ
มาแล้ว
คุณมิโมริได้รับสืบทอดชื่อแล้ว
ยอดเลยยอดเลยสืบทอดสืบทอดฮะอยากกินของทอดขึ้นมาเลยหิวแล้ว
เฮ้ยหล่อนนะไม่ใช่เวลามายิงมุกเหรอ
นี่เราร้อนขึ้นแล้วสินะ คุยเรื่องที่มิโมริได้สืบทอดชื่อสินะหลังจากซาเอะก็ไม่มีใครได้รับสืบทอดชื่อซะนาน
ใช่น่ายินดีจริงๆเลย
จังมิโมะได้สืบทอดชื่อเหรอเนี่ยโอ้อย่างเน้งนี่อีกอย่างนี้นี่เอง
พี่จ๋ามิโมริทำได้แล้วเนาะ
อืม
เออ ขอโทษค่ะพี่
อะไรแล้วเป็นห่วงเหรอ ต้องฉลองให้กับมิโมริสิ
ต้องฉลอง
ถ้าทางมิโมริกับซึบาสะจะใช้เวลาทั้งหมดเตรียมงานประกาศสืบทอดชื่อพวกเธอเองก็เริ่มซ้อมได้แล้ว ไม่มีเวลาแล้วนะ
ค่ะงั้นพวกเรามาซ้อมกันเองเถอะนะ
คนที่ได้รับสืบทอดชื่อไม่ใช่จิเอริหรอกเหรอ
คุณคิชิดะมิโมริที่เพิ่งได้เป็น single เซมบัสึ member นั้นได้มีการประกาศว่าจะรับสืบทอดชื่อแล้วล่ะครับเนื่องจากเป็นผู้สืบทอดชื่อคนแรกของรุ่นที่ เจ็ดสิบห้า ที่ถูกเรียกว่ารุ่นต้องสาปแฟนๆจึงยินดีอย่างมาก
ยอดเลยนะ
ยอดจองตั๋วเพิ่มขึ้นตั้งหนึ่งร้อยหกสิบแปดเท่าแน่
การแสดงประกาศรับสืบทอดชื่อเป็นเวทีที่ส่องสว่างครั้งเดียวในชีวิต ก็ย่อมมียอดชมเพิ่มขึ้นเป็นธรรมดาค่ะ
ฮะมีคนเดาชื่อที่มิโมริจะสืบทอดด้วย
เอ๊ะ
ไหนไหน
โหยอดเลย
คุณมิโมริได้ชื่อของใครนะ
ชื่อที่ได้จะถูกปิดเป็นความลับกับ member ทุกคนจนกว่าจะถึงวันแสดงค่ะ
เออ กลายเป็นใคร งั้นเหรอ
โอริเนะ
เออก็รู้อยู่หรอกนะว่าได้รับสืบทอดชื่อเป็นเรื่องที่ยอดมากเลยเป็นการสืบทอดชื่อของ Original Member เลยใช่ไหมล่ะ งั้นก็ต้องทิ้งชื่อที่ตัวเองใช้มาจนถึงตอนนี้ไปสินะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปล่ะ ก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะสิเอ๊ะ แล้วว่าฉันเห็นตอนที่โยโกะกลายเป็นมิยาซาวะซาเอะรุ่นที่สิบน่ะ
คุณเมงูมิ
มิโมริไม่ได้แปลงร่างสักกันหน่อย
ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วกลายเป็นคนละคนเลยละ เอาเถอะรอดูเอาตอนสืบทอดชื่อเอาเองก็แล้วกัน
คุณมิโมริจะกลายเป็นคนอื่นเหรอ
หรือจะกลายเป็นคนที่เย็นชาไปเลย
จริงเหรอ
หรือว่าจะยิ่งซาดิส
หรือว่าจะลืมพวกเราไปเลยล่ะ
พวกเราก็ไม่ค่อยรู้ว่าการได้รับสืบทอดชื่อ เป็นยังไงเลยนี่เนอะ
อืม
ชื่อของคุณออริจิโนคาชิวากิยุกิและเป็นที่ใฝ่ฝันของเด็กผู้หญิงที่ตั้งเป้าจะเป็นไอดอลทุกคนเลยค่ะ การที่ได้รับสืบทอดชื่อของเธอ ฉันก็ดีใจมากจริงๆ แต่ในขณะเดียวกัน ก็สัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่ได้รับสืบทอดชื่อนั้นมา
ก็เปลี่ยนไปเลยแล้วนะ ทั้งตอนถ่ายกลาเวีย ทั้งตอนอยู่บนเวที ระดับมันต่างกับตอนที่เป็นเคนคิวเซนเลย อืม เวลานอนก็ลดลง แล้วก็กินมากขึ้นนะ
ตอนที่ฉันได้รับสืบทอดชื่อของโอชิมะยูโกะรุ่นที่เก้า อาจังรุ่นที่สิบสามก็ยังคงเปล่งประกายอยู่ เธอเป็นเพียงคนเดียวที่ส่องแสงเจิดจ้าที่สุด เป็นคู่แข่งที่ฉันนับถือ ฉันได้รับสืบทอดชื่อและได้แข่งบนเวทีเดียวกัน ทั้งที่คิดแบบนั้น แต่อาจังก็หายไปซะแล้ว ซีโร่ซีโร่ตอนนี้นั่นเหรอคะ ก็ดีมากเลยล่ะค่ะ member ทุกคนกลมเกลียวกันเหล่าเคนคิวเซเองก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นฉันเองก็จะเป็น center โนวาหลังจากที่ระบบได้ฟื้นฟูกลับมาให้ได้
ที่ theater ใต้ดิน การจัดเตรียมการรับสืบทอดชื่อกำลังรุดหน้าอยู่ค่ะ ค่าปฏิกิริยาของดูอัลเลียม ก็เทียบกับการแสดงเมื่อวันก่อนไม่ติดเลย อีกไม่นานก็คงจะค้นพบ ชิ้นส่วนสุดท้ายที่จำเป็นต่อการฟื้นฟูปรากฏการณ์เซนเตอร์โนวาแล้วล่ะค่ะ
ไข้สืบทอดชื่อ ดูท่าจะไม่มีแล้วล่ะนะ
ไข้สืบทอดชื่อเหรอคะ
ไข้สูงจากปฏิกิริยาต่อต้านที่เกิดจากการผสานวิญญาณนะ แต่ว่าการที่เธอได้ชื่อนั้น มันก็
อะ
มารับสืบทอดชื่อด้วยกันให้เร็วขึ้นสักวันกันเถอะ
ฉันเป็นคนสุดท้ายของรุ่น เจ็ดสิบห้า ต้องสาปเหรอเนี่ย ฉันขาดอะไรไปนะ ทำไมถึงไม่ได้รับสืบทอดชื่อล่ะ คุณทากามินะ
อย่าฝืนมากไปสิเธอ
อะ ขอบคุณมากค่ะ เพราะว่าการแสดงประกาศรับสืบทอดชื่อของมิโมริในฐานะกัปตันแล้วก็คิดว่าน่าจะแสดงให้หนักแน่นก็เลยเผลอเต็มที่ไปหน่อย
คานาตะ ถ้าอาการของมิโมริดีขึ้นก็ดีนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันเองก็เคยเป็นไข้สูงแบบนั้นมาก่อนนะแต่มันก็ดีขึ้นเองเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แถมการแสดงคราวนี้มิโมริก็เป็นตัวเอกอีกด้วย ก็ยิ่งต้องทำไม่ให้แฟนๆต้องผิดหวังจริงไหมล่ะคะ
ไม่ว่าเมื่อไหร่สำหรับคานาตะแล้วแฟนๆกับพวกพ้องก็สำคัญที่สุดสินะ เหมือนกับ ทากาฮาชิมินามิจริงๆก็แค่สมมุตินะนะสมมุติว่า
เอ๊ะ
คานาตะน่ะ มีคุณสมบัติที่จะได้รับสืบทอดชื่อขึ้นมานะนะ เธอจะทำไง
นั่นมัน หมายความว่ายังไงอะคะ
ถ้าหากได้เป็นทากาฮาชิมินามิรุ่นที่หกขึ้นมาน่ะ เธอจะทำไง
คุณทากามินะ
ถ้าคานาตะมีทั้งคุณสมบัติและพลังที่จะได้รับสืบทอดชื่อวิญญาณโดยกำเนิดก็เพียบพร้อมแต่ว่าเพราะยังมีเราอยู่เธอเลยไม่ได้รับสืบทอดชื่อจะว่าไง
ทำไม ถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมาล่ะคะ
ก็แค่อยากถาม
เอ๊ะ เอ่อ อ๋อ
บอกมาสิ คานาตะ เธออยากจะได้ชื่อทากาฮาชิมินามิ จนไล่เราออกไหม
เรื่องนั้น
ทำไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ค่ะ สำหรับฉันแล้ว ชื่อทากาฮาชิมินามิ กับคุณทากามินะ เป็นคนละคนกันค่ะ
งั้นเหรอ
อรุณสวัสดิ์จ้า
เออ
ทำไมใต้ตาเป็นแพนด้าอย่างนั้นล่ะ
เออฉันคาใจเรื่องที่คุณเมงูมิพูดเมื่อวานน่ะ
เพราะยายมันแล้วนั่นกลับมาแท้ๆเลย
พอคิดว่าถ้าคุณมิโมริกลายเป็นคนอื่นขึ้นมาจริงๆก็เป็นห่วงจนนอนไม่หลับเลยอ่ะ
เป็นห่วงกันจังนะ ลองดูนี่ซะก่อนสิ
ฮะ ข้อความของแฟนๆที่ส่งถึงคุณมิโมริเหรอ
จดหมายที่คุณมิโมริส่งมาเป็นสมบัติล้ำค่าของฉันจนถึงตอนนี้ จากนี้ไปก็ขอให้ฉันได้เป็นแฟนของคุณต่อไปนะ คุณมิโมริ ไม่เปลี่ยนไปหรอก
ฮะ
ไม่มีทางที่คุณมิโมริที่รักแฟนๆและแฟนๆก็รักจะเปลี่ยนไปหรอกนะ
นางิซา จะจริงเหรอ
ฉันก็คิดอย่างนั้นนะ
งั้นเหรอ งั้นก็ฉลองกันเถอะ
เอ๊ะ
ทุกคนมาฉลองวันเกิดกันเถอะนะ
นั่นสินะ เพราะเป็นวันเกิดของคุณมิโมริคนใหม่ที่ได้รับสืบทอดชื่อนี่นะ
แบบนั้นก็ดีนะ
ฉลองเถอะ
เห็นด้วย
ดีละทุกคนมาฉลองกัน งานฉันขอกลับก่อนนะ ซีโร่ซีโร่ตอนนี้นั่นเหรอคะก็ดีมากเลยล่ะค่ะ member ทุกคนกลมเกลียวกัน เหล่าเคนคิวเซเองก็ค่อยๆพัฒนาขึ้น ฉันเองก็จะเป็น center โนวาหลังจากที่ระบบได้ฟื้นฟูกลับมาให้ได้ได้กลายเป็น center แล้ว คู่แข่งก็มีอยู่ การแสดงก็ประสบความสำเร็จเสมอ แต่ก็ยังมีบางอย่างที่มันขาดหายไป
แสงสว่างสินะคะ ที่อยู่ข้างในทุกคนทั้งที่มันสว่างมากจนแสบตา คนที่ส่องแสงสว่างอยู่ไกลแสนไกลยากที่จะเข้าใกล้ก็คืออาจารย์รุ่นที่สิบสามนั้น โดดเดี่ยวงั้นเหรอ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าถูกเลือกให้กลายเป็น center โนวา ถึงการที่ผลักดันอาจังจะเป็นการยุ่งไม่เข้าเรื่องแต่ฉันได้รับสืบทอดชื่อของทาคาชิมินามิซึ่งเป็นกัปตันของ ซีโร่ซีโร่โฟร์ตี้เอท ดังนั้นจึงต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อที่จะสามารถผลักดัน อาจังได้ค่ะ
สมกับเป็นทากามินะ พูดได้ดีจังเลย แต่สุดท้ายแล้ว ก็กลายเป็นแบบนั้น วันนี้ถ่ายแค่ประมาณนี้ก็แล้วกัน พอดีกว่า
มิโมริยังไม่มาอีกเหรอ
เห็นว่าจะมาให้ทันคิวออกอะ
เอ๊ะจะแสดงโดยไม่ซ้อมเลยเนี่ยนะ
ใกล้แล้วล่ะนะ พร้อมหรือยัง มิโมริ
ก่อนหน้านี้คุณไซยากะเคยพูดเอาไว้ค่ะ ซีโร่ซีโร่เป็นสถานที่ที่ตัวเราพยายามเพื่อให้กลายเป็นตัวเองอีกคน ฉันเตรียมใจที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะค่ะ
ไม่ได้ยืนอยู่บนเวทีเดียวกันพร้อมหน้ามานานแล้วนะ
อืม ทำไมคุณทากามินะ ถึงพูดอย่างนั้นนะ ตั้งสติเอาไว้สิ ชิโนโนเมะคานาตะ วันนี้เป็นวันสำคัญของมิโมรินะ
ขอขอบคุณที่จัดงานแสดงประกาศรับสืบทอดชื่อของคิชิดะมิโมริ ในวันนี้ค่ะ ทุกคนมารวมตัวแสดงความยินดีกันมากขนาดนี้ ฉันมีความสุขมากจริงๆเลยล่ะค่ะ ชื่อมิโมริของฉัน คุณปู่ที่เสียไปเป็นคนตั้งให้ โมริ ที่แปลว่าป่านั้นเป็นที่อยู่ของพืชและสัตว์ที่อยู่กันได้อย่างกลมกลืน ชื่อนี้มีความหมายว่า จงเป็นคนที่งดงามเหมือนกับป่าที่รับความรักและความอบอุ่นค่ะ ฉันน่ะ ชอบชื่อนี้มากเลยล่ะค่ะ ฉันจะเก็บความรักและความยินดีที่มีต่อชื่อคิชิดะมิโมริเอาไว้ในใจ วันนี้ฉันจะ รับสืบทอดชื่อค่ะ ฉันจะสืบทอดชื่อเป็นรุ่นที่แปด ของชิโนดะมาริโกะค่ะ
มาริโกะสุดยอดสุดยอดเลยนี่
สวยจังคุณมิโมริตัดผมด้วยอ่ะ
กลายเป็นมาริโกะซามะคนใหม่
มิโมริเป็นมาริโกะเหรอ ไปร่วมแสดงเร็วเข้าได้เลย
年上の君は自由奔放で
ไม่คิดว่า จะได้รับชื่อนี้เลย
次の行動が
เย้
僕にも読めない人混みの中
คุณมิโมริสวยจัง เนอะเป็นอย่างที่ฉันพูดเลยเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ค่ะมิโมริแปลงร่าง 上からマリコサディスティックなやつね。愛の踏み絵みたい無茶ぶりなんでいきなりなんで目を閉じる君は本気なのかジョークなのか。
นานแล้วนะ ที่ไม่ได้มีการแสดงเพลงอูเอคาราบาริโกใน theater นี้ เด็กคนนั้นเป็นมาริโกะนะก็ยังเอามาเทียบกับเธอไม่ได้แล้วนะ
ทำไมเด็กคนนั้นถึงได้รับสืบทอดชื่อของชิโนดะมาริโกะรุ่นที่แปดนั่นเหรอ จากนี้ไปก็คงจะได้รู้กันนั่นแหละ
上からマリコサディスティックなやつね。
君は本気なのかジョークなのか年上の年上の君なのに君なのにいつだっていつだってにはティーネイジャー。
แต่มีสิ่งเดียวที่แน่ใจ ถึงจะมีชิโนดะมาริโกะรุ่นที่ แปด ปรากฏตัว ฉันก็ยังเป็นฉัน ไม่ได้หายไปไหน ถึงมาเอดะอาสึโกะรุ่นที่ สิบสี่ จะปรากฏตัวอาจังของพวกเรา ก็ยังคงรออยู่ที่ไหนสักแห่งแน่ๆ
โอ้โห มาริโกซามะ
มาริโกะ
มิโมริ มาริโก ซาดิสติก
คานาตะ
โอ้ สองคนแห่งรุ่นที่ เจ็ดสิบห้า
อะไรนะ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวสิมิโมริ
ทรงผมนี้เป็นยังไงบ้าง
ยังไงนั่นเหรอ
คิดไหมว่าฉันจะได้รับสืบทอดชื่อชิโนดะมาริโกะรุ่นที่แปดนะ
ไม่เลย ตกใจเลยอะ แต่เธอ สวยจังเลยนะ
<laughs> คานาตะ นี่แหละคือการสืบทอดชื่อละ พอได้รับสืบทอดชื่อในที่สุดก็เข้าใจ ความฝันของพวกเราเริ่มต้นจากที่นี่ ดังนั้นคานาตะ จงมีความต้องการมากกว่านี้ซะ ถ้าเอาแต่เกรงใจแล้วก็เธอก็จะไม่ได้รับสืบทอดชื่อนะ เธอจะมีชื่อที่เธอเท่านั้นจะได้รับสืบทอดนะ
ของฉัน เท่านั้นเหรอ
รักษาสัญญาเอาไว้นะคานาตะ
สัญญาเหรอ
เธอสาบานเอาไว้ตอนเลือกตั้งไม่ใช่เหรอว่าจะได้รับสืบทอดชื่อให้เร็วขึ้นอีกสักวัน <laughs> ของขวัญวันคริสต์มาสปีนี้ของฉันขอเป็นคานาตะได้รับสืบทอดชื่อ โอเคนะ
ว้าว
คุณมิโมริ บังคับกันเกินไปแล้ว
ก็ฉันเป็นมาริโกะนี่นะ
เข้าใจแล้ว ฉันชิโนโนเมะคานาตะเคนคิวเซรุ่นที่ เจ็ดสิบห้า ค่ะ ทุกคนช่วยฟังหน่อยนะคะ
อะไรอ่ะ
ฉันเองยังไม่รู้เลยว่าจะได้รับชื่อของใคร แต่เพื่อมิโมไม่ใช่สิ เพื่อที่จะได้เจอจรัสบนเวทีพร้อมกับมาริโกะฉันจะรับสืบทอดชื่อให้ได้เลยล่ะค่ะ
โอ้ พยายามเข้าสู้เขาสู้เขาสู้เขาพยายามเข้านะ พยายามเข้า
いつかの願いは土の中で眠って約束の時刻に希望の芽が出るんだ。二人が出会った頃、夢などまだ種だった。どれくらい時が過ぎ、花は咲くのだろう。この涙を君に捧ぐ。もっと君が輝くならずっと見守ってた沈黙の空から今僕は雨になろう。ああ君に捧ぐ。こんな僕にできることは君の虚しさを少しでも癒すことさ。僕は雨になろう。
เท่านี้ก็ครบเงื่อนไขสามข้อหลัก ของการเกิดปรากฏการณ์เซนเตอร์โนวาแล้วสินะ ไลฟ์ที่เป็นทั้งสนามรบและไลฟ์ความผันผวนของภูมิอากาศ แล้วก็
ผลึกดูอัลเลียมความบริสุทธิ์สูงปริมาณมาก แค่นี้การวิจัยปรากฏการณ์เซนเตอร์โนวาก็คงก้าวไปได้ไกล ทำได้ดีมาก ยาสุนางะ ติดต่อศูนย์บัญชาการ ดี จี ที โอ สิ
ครับ
ว่าทำได้ครบตามเงื่อนไขการเกิดปรากฏการณ์เซนเตอร์โนวาแล้ว ยื่นคำร้องปล่อยกองยานรบเดซ
ฮะ
เป้าหมายคือ อากิบะสตาร์
ว้าว คุณยูโกะกำลังเปล่งประกาย
ไม่ว่าเมื่อไหร่ ใจฉันก็เป็นหนึ่งเดียวกับทุกคนนั่นแหละนะ
ยูโกะช่วยปกป้องประกายแสงของอากิบะสตาร์เถอะนะ
Position Zero.